สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะส่งต้นไม้ให้กับคุณแม่นะคะ ที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ คุณแม่ปฏิญานะคะ คุณแม่ปฏิยา ก่อนหน้านี้เคย ซื้อจากที่บ้านกิกกี้นะคะ จากกอนี้แหละค่ะ ในราคา400 บาทนะคะ ตัดก้านสดนะคะ วันนี้รับเพิ่มอีกก้านค่ะ กิกกี้จะตัดสดให้เลยนะคะ วันนี้กิกกี้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานค่ะทุกคน ก้านนี้นะคะ ส่งให้กับคุณแม่ที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ส่งเย็นนี้เลยนะคะ